คุณจะดูภาพในเกมที่เขาเล่นกันกับภาพในชีวิตจริงมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็อย่างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือไม่ใช่เกมอะคนที่เห็นคือตายจริงๆนะฮะ โยนอาวุธทิ้งไปนะแล้วก็เดินออกมานะยกมือขึ้นแล้วก็เดินออกมานะ ก็มีจับเฉลยด้วยนะจับเป็นด้วยนะแบบว่าไม่ได้แบบยิงทิ้งหมดทุกคนนะ ครับสวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับช่อง CCO นะยูเครนนะฮะ Soft UA นะผมนะ ก็ ช่องนี้นี่ บอกเลยว่าเราทำคลิปไป 2-3 คลิปแล้วนะเดือดๆทั้งนั้นเลยนะผมนะหลังๆนี้เขามาแนวภาคปฏิบัติค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มนะผมนะใครยังไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็อย่าลืมไปดูก่อนนะเพราะว่ามันเป็นคลิปเหมือนว่าจะเป็น EP ต่อเนื่องกันมานะผมนะ ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดคลิปเหตุการณ์ที่ผมได้ทำลงไปแล้วนะเกี่ยวกับหน่วยรบนะครับ CCO หน่วยนี้นะก็ ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะผมนะวันนี้เดี๋ยวมีอีก2คลิปนะน่าสนใจนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเขาลงไปเมื่อประมาณ7วันที่แล้วแล้วก็เมื่อคืนที่แล้วนะ22ชั่วโมงที่แล้วนะที่เขาได้อัปโหลดลงไปนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดู2คลิปเลยรวดเดียวเลยนะผมนะคลิปประมาณ2นาทีกว่าๆนะช่องนี้เขาจะแบบว่าไม่ได้ลงยาวๆนะจะลงเป็นแบบ คลิปแบบช่วงแบบช็อตเด็ดไฮไลท์สำคัญนะก็ค่อนข้างที่จะเดือดอยู่เหมือนกันนะผมนะ ชื่อคลิปแรกที่เราจะไปดูกันนะพวกเขาไม่ยอมให้ศัตรูตั้งหลักในตำแหน่งใหม่นะผมนะการโจมตีของกลุ่ม CCO เนี่ยนะผมนะเขาไม่ยอมให้ศัตรูมาตั้งหลักในตำแหน่งใหม่นะผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ คลิปแบบเดือดเด็ดๆนะครับ ยิงกันแบบ ระยะเผาขนนะ หน่วยรบพิเศษนะฮะ CCO นะ พื้นที่แฉะด้วยครับฝนตกด้วยนะ หน่วยนี้ต้องบอกเลยว่าแม่งของจริงนะ มีศัตรูอยู่ข้างหน้า วันนี้เขาเห็นศัตรูระยะเผาขนเลยเนี่ยดูดิ คุณได้ยินเสียงคนร้องไหมวะแก ว้าย what the fuck เฮีย ตัวนี้เขากอสโลภาพผมไม่แน่ใจว่ามีศัตรูอยู่ด้านหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่เห็นนะแต่น่าจะมีศัตรูอยู่นะ ว้าย สภาพ มาแนวนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย พยายามค้นหาตำแหน่งหาพวกนามบัตรต่างๆของทหารหน่วยคนนี้นะ
Той що був це доповідний, хай туди кріпер. Там двоє було як мінімум, на двох уїбало. Я почув ай.
ว้าย CCO นะผม ก็เป็นคลิปที่ ไม่ได้มีมาให้เราดูได้ง่ายๆนะครับคลิปแบบนี้นะ ในช่วงสถานการณ์ที่ช่องใหญ่เนี่ยเขาหยุดพักกันไปหลายช่องนะ แต่ช่องพวกหน่วยรบต่างๆของยูเครนเนี่ยก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันนะอยู่เรื่อยๆนะผม การที่เราเลือกช่องติดตามไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะในการดูเพื่อเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับสงครามเนี่ยนะ คุณจะดูภาพในเกมที่เขาเล่นกันกับภาพในชีวิตจริงมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็อย่างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือไม่ใช่เกมอะคนที่เห็นคือตายจริงๆนะ ทุกสถานการณ์ทุกสภาพอากาศที่คุณได้เห็นอยู่เนี่ยคือไม่ว่าสงคราม จะอยู่ในรูปแบบไหนเนี่ยนะ คุณดูหน่วยรบต่างๆเลยนะที่เขาปฏิบัติหน้าที่กัน ค่อนข้างที่จะดุเดือดอย่างมากนะครับ ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวหลังๆเนี่ยเขาลงคลิปแนวเนี้ยเยอะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะติดตามต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ในสถานการณ์ที่หลายหน่วยเนี่ยใช้เป็นพวกโดรน FPV กันเยอะแล้วนะครับผมนะ ก็ยังมี ช่องที่เป็นภาพปฏิบัติมาให้เราดูอยู่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไป ดูคลิปหนึ่งนะวันนี้เดี๋ยวดูรวดเดียว2คลิปนะครับผมนะ อีกคลิปหนึ่งชื่อคลิปบอกว่าหน่วย CCO เนี่ยดำเนินการโจมตีหลังแนวข้าศึกได้สำเร็จนะผมนะไปเดี๋ยวไปดูกัน
Плюс, плюс, ми зайняли позицію. Дрон завис над
มันเป็นคลิปในปฏิบัติในป่าทึบนะในต้นไม้นะครับ ที่มีข้าศึกแอบอยู่
Вот дрон, вот дрон і вон там підер. Вон дрон, дрон над ним. Плюс, плюс, кидаю гранату.
Пацани, звідти контакт.
มันยิงกันแบบว่าเดือดๆเลยข้าศึกอยู่ด้านหน้าอะไรเงี้ย What the fuck เฮีย โอ้ย ตัวนี้นะแม่งของจริงนะไอ้เฮีย ทุกการกระทำที่ยิงออกไปนะปืนทุกครั้งที่ยิงออกไปเนี่ย ตัดมาอีกฉากหนึ่งต้องมาค้นศพต่างๆอะไรเงี้ย
Оружие, кинь, кинь оружие, блядь.
โยนอาวุธทิ้งไว้
Иди сюда, руки вверх,
โยนอาวุธทิ้งไปนะแล้วก็เดินออกมานะ
сюда иди, блядь.
ยกมือขึ้นแล้วก็เดินออกมานะ
Ты сам?
ก็มีจับเฉลยด้วยนะจับเป็นด้วยนะแต่ว่าไม่ได้แบบยิงทิ้งหมดทุกคนนะ
Иди сюда. Иди сюда, блядь.
โยนอาวุธทิ้งไปแล้วก็ เดินมาที่นี่นะ
Давай быстро, нахуй, очко ебаное, давай.
รีบๆหน่อยเวนะ
Давай, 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 быстрее.
ผมก็ไม่เคยเห็นหน่วยนี้ก็ทำแบบนี้นะ เคยเห็นแต่ไอคนนั้นที่ไปแอบแกล้งตายนอนข้างๆเพื่อนนะ เฮ้ยทหารคนนี้โชคดีนะเนี่ยที่ไม่ โดนยิงทิ้งอะนะ
Ты сам? Сюда иди, блядь.
ในอีกมุมหนึ่งแม่งก็ยัง มี
Ты сам?
ภาพดีๆให้เราเห็นอยู่นะในสงครามเนี่ย
Сам? Иди сюда.
หน่วยที่จริงเขาโหดมาก นะเขายิงทิ้งหมดเลยนะ
Иди сюда, блядь.
เขายิงแบบว่า
Давай быстро, нахуй, очко ебаное.
แม่งศัตรูไม่มีโอกาสได้มอบตัวเนี่ย
Давай, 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 быстрее.
โชคดีจัดไอ้เหี้ย
Быстрее, быстрее.
มาเลยมาเลยเร็วๆหน่อย ไปกันเถอะ
Я забираю зброю.
ว้าย ก็เดือดๆเลยนะช่องนี้นะ <laughs> ก็ เดี๋ยวคลิปน่าจะมาอีกเรื่อยๆนะช่วงนี้เขา1สัปดาห์เขาลงประมาณ2คลิปนะประมาณ 2-3 คลิปแต่ผมกดติดตามมาแล้วนะ ถ้ามีคลิปอะไรที่ แนวภาคปฏิบัติในการยิงอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอามาทำนะครับ react ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปทหารต่างๆนะมีคนคอมเมนต์อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับไทยบ้างนะ <laughs> ก็ใจเย็นนะมันเป็น คือคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกไอเนี่ยทหารไทยเนี่ย คือมันเป็นแบบว่าคอนเทนต์ค่อนข้างที่จะ ปั่นประสาทมากกว่านะผมเลยไม่อยากจะเข้าไปยุ่งอะไรเยอะนะเพราะว่าคุณก็ดูเดี๋ยวนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมามันมีแต่แบบว่าคือบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ยั่วยุกันไปยั่วยุกันมาอะไรเงี้ยนะคือมันแบบว่าถ้าเกิดเราทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะประสาทเสียนะผมนะคลิปแนวนั้นนะเดี๋ยวร้อยมันมีอะไรที่มันแบบว่าเป็นอะไรที่มันแบบว่าสำคัญมากๆก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆสำหรับคนที่คอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะนะว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยบ้างนะ